ท่านผู้ชมคะเวลาที่ไฟฟ้าดับทำอย่างไรไม่ให้ดับเป็นวงกว้างนะคะวันนี้ดิฉันมาดูการทำงานของทีมฮอตไลน์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะเขาติดตั้งอุปกรณ์ตัดตอนไฟฟ้านะคะเพื่อจำกัดพื้นที่ของไฟดับนะคะที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทำตามขั้นตอนสวมอุปกรณ์ป้องกันปลอดภัยโอเค ทำตามขั้นตอนสวมอุปกรณ์ป้องกันปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
ท่านผู้ชมคะทีมฮอตไลน์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคติดตั้งอุปกรณ์ตัดตอนกระแสไฟฟ้าโดยไม่ต้องดับไฟเพื่อจำกัดพื้นที่ของไฟดับให้แคบลงโดยที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคติดตั้งไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ตัว ตัวอุปกรณ์ตัดตอนกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ
มันมีความสำคัญต่อระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากครับ มันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดเปิดไฟ ถ้าเราอยากให้ไฟดับ เราก็กดสวิตช์ตัวนี้ ถ้าเราอยากต่อไฟเราก็กดสวิตช์หรือเวลามีเหตุลมพายุเข้าอย่างเงี้ยครับ แล้วทำให้เกิดไฟดับเป็นบริเวณกว้าง อุปกรณ์ตัดตอนตัวนี้ก็จะจำกัดวงไฟดับให้เป็นวงแคบ
วิธีการจำกัดวงไฟดับจากกว้างให้แคบลงเนี่ยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ทำยังไงคะ
เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการเปิดสายครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัดอยู่ข้างในเหมือนสวิตช์ไฟของเราครับ
ค่ะ
กดทีหนึ่งไฟมันก็ดับ ดับมาก็คือดับจากข้างหลังไปเงี้ยบริเวณไฟมันก็น้อยลง ทางนิคมก็จะไม่ดับอะครับ ที่มีปัญหาก็จะดับวงมันก็จะแคบลง
ค่ะ
ทำให้ผู้ใช้ไฟเดือดร้อนน้อยที่สุด
มันสามารถดึงไฟจากอีกเส้นหนึ่งมาอีกเส้นหนึ่งมาจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับผมเส้นหนึ่งไฟดับ เส้นหนึ่งไฟไม่ดับ พอเราเช็คเคลียร์ระบบแล้วเราก็จ่ายไฟอีกเส้นหนึ่งเข้าไปช่วยเส้นที่มีปัญหาในนิคมนี้เราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบตัวไว้สำหรับการทำให้เกิดไฟดับน้อยที่สุดอะครับ
อย่างที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดสิบ
ครับ
กว่าตัว
เจ็ดสิบตัวครับ
รอบนิคมเลย
รอบนิคมเลยครับเราจะบล็อกทุกส่วนทำให้เหลือไฟดับน้อยที่สุดอะครับหรือว่า feeder นี้มีปัญหาอยู่เบรกเกอร์จ่ายไม่ได้เราก็จะเอาอีกตัวหนึ่งจ่ายเข้าไปโดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับในการจ่ายสายไปอีกเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งได้ครับ
ท่านผู้ชมครับฟังแล้วเจ้าอุปกรณ์ตัดตอนกระแสไฟฟ้านี้มีความสำคัญมากทีเดียวในการจำกัดพื้นที่ที่ไฟดับให้แคบลงนั่นเองนะคะที่อื่นๆล่ะคะ
ใช่ครับ ทั่วในประเทศไทยเราจะติดอุปกรณ์ตัดตอนตัวนี้ไว้ทั่วครับไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ราชการโรงพยาบาลเราจะติดอุปกรณ์ตัวนี้ไว้เยอะมากให้ไฟดับน้อยที่สุดครับเพื่อให้ผู้ใช้ไฟเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับ
นอกจากเรื่องของอุปกรณ์ตัดตอนกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยเรามีการดูแลระบบไฟฟ้าอย่างไรคะในช่วงรองรับหน้าฝนเนี่ยค่ะ
เราจะมีทีมงานสำรวจระบบจำหน่ายของเราว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนชำรุดไหมสำรวจหมดต้นไม้ใกล้แนวสายไฟไหมเราจะมีทีมงานตัดต้นไม้มีทีมงานเปลี่ยนอุปกรณ์ของเราหมดทุกอย่างครับ
ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยคือเพื่อให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้ามีความมั่นคงมากขึ้น
มั่นคงครับเกิดไฟดับน้อยที่สุดเพื่อให้ผู้ใช้ไฟพอใจมากที่สุดครับ
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ